นะครับผม ก็แน่นอนครับที่1นะครับผมจะได้รับเงินรางวัลครับ 30,000 บาทครับพร้อมสิทธิ์ไปแข่งครับผมที่นั่นเฉิงตูนะครับตอนนี้หน้าดาวพร้อมแล้วครับไปลุยกันเลยนะฮะ
กดมากแต่ยังถอยไม่ได้ และใส่สองมาใส่คนชนะสปีดเดียโบเตะคอผมเอาคิวได้แบนไปจีจีคอเป็นด้านฝั่งทอร์เนเจอร์ชนะไป 2-0 ครับผมจอแชมเปี้ยนพอยต์ในเกมหน้า
แกร่งจริงๆนะไลท์ฟิลเลอร์ เล่นโหดมากครับจังหวะสิงจังหวะเล่นจังหวะกดครับปากดเลยนะ โอ้โหจังหวะนี้เห็นได้ชัดเลยฮะตัวปัญหาโคตรๆครับ
บอกมาซับฟิลดึงยับต่อแต่เจอร์ดู damage อีกรอบก็บอกเอา damage มาสูงที่สุดครับแต่เรื่องใจโรเตอร์มายิงพีครับพยายามจะโบดใส่ไดโนครับโดนเป็นครับเข้าจังหวะสองพีแตกพีแตกครับอัดหนักเรียบร้อยผมจับคุมโดนไว้ครับแบบนี้ด้านหนมปังครับผมโดนสตันกลางอากาศไปคลิป1,800ครับหายไปอีกหนึ่งแล้วก็ GG คอ เป็นด้านฝั่งทอร์เรนเจอร์ชนะไป 3-0 ครับได้เป็นตัวแทนครับผมรายการครับ Road to World Esport Championship 2024 ครับ
3-0รวดเดียวเลยฮะ ไม่ปล่อยให้ทับเกมเลยฮะเนี้ยบจริงๆฮะการเล่นการ draft ระบบการเล่นทุกอย่างฮะ
3 2 โอเค สวัสดีครับ ผม Cyberclasher ผมวันนี้ก็เป็นคลิปสบายๆครับนะฮะวันนี้เรามาพากย์คัดทีมชาติ
<laughs> ใช่ครับ
ของไปริยาดนะฮะ ก็ได้ไปแล้วทีม ทอยนะครับผม
ใช่ 3-0เลยฮะ
3-0 นะ เป็นไงบ้างที่จบไปนี้รู้สึกว่าไง แพ้เพราะอะไรครับ
ก็จริงๆก็ต้องให้เครดิตเป็นทาง มัสลอสแล้วก็เฟียเลตก่อนเลย
อืม ครับ
เพราะว่าเป็นถือว่าเป็น2คนตัวแทนทีมชาติอยู่แล้วฮะประสบการณ์สูง
อืมอืม
โดยเฉพาะมัสลอสเนี่ยฮะก็
อืม
จะได้ในเรื่องของ draft แล้วก็ระบบการเล่นระดับสูงฮะเพราะว่าเป็น
ครับ
Player TI อยู่แล้ว
TNT ก็เป็น sub ตัวเก่าอยู่แล้ว
TNT ก็เป็นทีมชาติใช่ครับใช่ใช่
ใช่แล้วก็
น้องใหม่2คนนะฮะ
น้องใหม่สองคน น้องใหม่สองคนเล่นดีเหมือน กันนะ
high rank high rank ฮะ
high rank
เล่นดีฮะเล่นดี
เป็น carry คนหนึ่ง
ใช่ครับก็ชื่อว่าดูซิกนะฮะแล้วอีกคนก็เนลไดที
ดูซิก Never Die T ครับ ก็เป็นเรื่องของการ draft แล้วก็เรื่องของ gameplay แล้วแหละเนาะ
ใช่ครับ
นะครับ อีกฝั่งหนึ่งผมคิดว่าก็น่าจะเป็นเรื่องของการสื่อสารด้วยยัง sync กันไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ใช่ครับจังหวะแบบว่าควรเล่นด้วยกันก็ไม่ได้เล่นด้วยกันอย่างเงี้ยจังหวะควรรีบโถมหรือจังหวะควรจะ split lane เงี้ยก็ทำได้ไม่ดี
อืมอืม อืม
ก็เลยแพ้ไป
ครับ นะประมาณนี้คร่าวๆผมสำหรับไอตัวงานแข่งวันนี้นะที่เราเฉพาะกิจมาพากย์เหมือนกันนะได้ข่าวว่าก็เราสองคนก็ไม่ค่อยได้นอน
ครับผม
นะครับเดี๋ยวก็จะมีทัวร์ต่อไปด้วย
<laughs>
PGL กับทางด้านฝั่งไอตัวดิมลีก
ใช่ครับ
นะโอเค แล้วนี้ก็คำถามต่อไปเลย ก็เดี๋ยวเรื่องส่วนตัวแล้วกัน
ได้ฮะ
เป็นไงครับก็คือไม่ได้เป็นโค้ชละ
ก็ตรงๆก็ใช่ฮะก็หลังจากที่ แยกทางกับ UDV ฮะก็
อ่า
จะให้รอสังกัดใหม่มาติดต่อซึ่งมันยากเพราะว่าผลงานเราก็ไม่ค่อยได้ดีฮะแล้วก็ในไทยก็ดูจะเงียบไปฮะถ้าเรื่องเกี่ยวกับการทำทีมใช่ฮะ
อืม ครับ สำหรับ player ใหม่ๆด้วยใช่ไหม
player ใหม่ก็ไม่มีขึ้นมา
ระบบ DPC ก็ยกเลิกไปอีก
ใช่
ก็เลยแบบต้องมานั่งเล่นทัวร์ tier 2 tier 3
ถูกต้องฮะ
ลำบากอยู่เหมือนกันนะ พอเป็นสตรีมเมอร์เป็นไงบ้างครับช่วงนี้ทำมากี่เดือนแล้ว
เอาตาม timing จริงๆคือ9เดือนแต่จริงจังจริงๆก็คือตั้งแต่มกราฮะเพราะว่าก่อนจะถึงมกราผมทำแบบยังมีจังหวะที่ต้องไปเอเชียน Game ยังมีจังหวะที่ต้องไปคุมทีมหญิงที่ริยาดอะไรเงี้ยมันยังมีทัวร์นาเมนต์ตกค้างอยู่ฮะในรอบปีก็เลย
อืม ครับ
ไม่ได้ stream อย่างเต็มที่ฮะแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของการที่
อืม
เรายังทำอะไรไม่ค่อยเป็นด้วยฮะ
ครับ
ลิขสิทธิ์หรือ feed อะไรก็ไม่มีเงี้ยก็
อืม
เหมือนทำแบบชิลๆทำเล่นๆแล้วมาแบบ
อืม
มาโฟกัสจริงๆก็คือตอนมกราฮะ
ครับ แล้วตอนแรกสุดเนี่ยที่แบบรู้เลยว่าคนดูเริ่มมาแล้วไปทำอะไรมาถึงแบบช่องถึงจุดประกายติดคนดูเป็นพันขนาดนี้
เอาตรงๆก็ผมเอาตรงก็เหมือนดูซีรีส์เยอะฮะดูซีรีส์เยอะหมายถึงแบบโอ๊ยไม่ได้หมายถึงดูซีรีส์คนจะดูนะหมายถึงแบบซีรีส์ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับว่า
ดูซีรีส์เยอะ อ่า
marketing อะไรเงี้ย
อ๋อ
แบบว่าก็คือมันต้องเริ่มจากการ collab อะไรเงี้ยผมก็แบบจริงๆผมก็ไม่ค่อยกล้าที่จะทักคนนั้นคนนี้ไปขอที่จะแบบ
อืม ครับ
เฮ้ย co กับผมหน่อยอะไรเงี้ย
อืมอืม
อย่างเช่นแบบผมมาใหม่ๆผมก็ขอหมดเลยฮะไม่ว่าจะไลฟ์ฟูลี่
ขอ อืม
แจ๊บ
อืม
คิว
อ๋อ
เงี้ยก็คือแบบใครก็แล้วแต่ที่แบบว่า
ขอ collab กัน
ใช่ก็คือแบบเอ้ยอย่างน้อยก็
เออ อย่างน้อยก็รู้ว่าเรามาทำ stream นะเออเออ
เดี๋ยว เรามานะมีตัวตนนะมีช่องนะเว้ยอะไรเงี้ยครับ
อืมแนวทางการทำช่องเป็นแบบไหนครับแบบ
ก็เริ่มอะไรแบบนั้นฮะ ของผมจะเป็นเน้นไปที่การดูแข่งฮะ
ดูแข่ง
ดูแข่งแล้วเป็นสายวิเคราะห์แบบเจาะลึก insight เลย
อืม ก็คือตามแบบสไตล์เราเป็นโค้ชนี่แหละเรารู้อะไรมาเป็นนักแข่งมาก่อนด้วยเป็นโค้ชมาก่อนด้วยก็เลยเจาะลึกเลย
โอ้ครับ เราก็เหมือนแบบมี เขาเรียกว่าภูมิหลังหรือพื้นเพตรงนี้ดีกว่ามากกว่าคนอื่นแล้วกันเอางี้ดีกว่าเพราะว่าเป็นนักแข่งมาก่อน
อืม อืม
เป็นโค้ชจริงๆจังๆมาก่อน
อืม
รวมเป็น18ปีนะครับพี่18 ปีนะผมที่ผมอยู่ในวงการที่ไม่
ครับ จริงๆ ตั้งแต่ Dota 1
ใช่ที่ในฐานะที่แบบเป็นนักกีฬาแล้วก็เป็นโค้ชรวมมา18ปี
ครับ อืม
มันก็เลยได้เรื่องนี้ครับเอามาช่วยแชร์หรือแบบเอามาแบบว่าคอยให้แบบความรู้ของกับคนที่เข้ามาในช่องในแบบเอ้ยเราเคยไปจริงๆนะเว้ยอะไรเงี้ยอย่างน้อยก็เคยไป
ครับ อืม
TI อะไรเงี้ยหรือไปแข่งรายการตัวแทนประเทศบ่อยอะไรเงี้ย
อ๋อ อ่าอ่า ก็แข่งใน Southeast Asia ไปแข่งแบบทัวร์ TI ด้วยอยากถามอย่างหนึ่งคือตอนแรกๆที่ทำแนววิเคราะห์อะไรเงี้ยมี feedback ไงบ้างคนดูมีทั้งดีและไม่ดีไหมเอาแบบไม่ดีก่อนแล้วกัน
ไม่ดีก็น่าเบื่อครับตรงๆก็คือแบบเราก็ไม่ได้เป็นสายพากย์ขนาดนั้น
มันเป็นข้อมูลใช่ไหม อืม
คือตอนแรกผมเข้ามา
ครับ
ผมเหมือนเป็นแบบเหมือนนั่งวิเคราะห์อย่างเดียวโดยที่จังหวะที่เขาบวกกันมันๆแล้วก็นั่งเงียบนั่งรอให้มันจบแล้วค่อยวิเคราะห์อะไรเงี้ย
อ๋อแล้วสรุปใช่ไหม
มันก็จะกลายเป็นว่าแบบมันก็น่าเบื่อฮะ
อ่า
ถ้าไม่ใช่สายที่แบบว่าจะมานั่งฟังจริงๆก็จะแบบโอ้โหไปฟังช่องอื่นได้อรรถรสมากกว่าอะไรเงี้ยแต่
อ่าอ่าอ่า อ่า อืมอืมอืม ก็ค่อยๆปรับมา
ใช่แต่ก็จะเป็นแบบสายวิเคราะห์จริงๆที่ชอบก็จะชมว่าแบบอุ้ยพี่วิเคราะห์ดีนะตรงนะ
อืมอืม
เอ้ยได้ความรู้เยอะเลยอะไรเงี้ยก็จะมาแบบประมาณนี้ฮะ
ครับ แล้วก็อันนี้ก็คือข้อดีคือแบบปรับมาแล้วจุดเปลี่ยนก็คือกลับมาเพิ่มตรงที่ภาคจังหวะบวกบ้างเห็นคลิปแบบออก reaction
โอ้โหฮะ
ตีบ้านใน Stalker บินอะไรที่เป็นไวรัลเลยออก Reddit เลยเนี่ยคือคิดยังไงถึงทำอย่างนั้นหรือว่าแบบเป็น inner หรือว่าสนุกไปกับเกมไม่ใช่
คือเวลาผมดูอยู่บ้านอ่ะ
อืม
ผม inner ไปกับเกมเยอะอยู่แล้ว
อ่าก็คือชอบ
ถ้าเกิดอยากจะดูจริงๆเนี่ย
Dota อยู่แล้ว เออ
ถ้าไม่อยากดูก็ไม่ดูเลย
อ๋อ
ถ้าอยากดูก็คือต้องมี inner แล้วใส่ไปสุดกับเขาเหมือนกันฮะ
ครับ ครับ
ก็แรกเริ่มก่อนเริ่มที่จะ ลองพากย์ดูก็คือแบบ
อืม
เฮ้ยถ้าทำแบบเนี้ยไม่โตนะแล้วคือมันเนี้ยมันก็คือเป็นอาชีพหลักเราฮะเพราะว่าเราไม่ได้ทำงานอย่างอื่น
อืมอืม ครับ
ก็เลยแบบงั้นลองดู
แล้ว อืม
ว่ามันจะเป็นยังไงซึ่งมันแย่พี่มันไม่ได้ดีหรอกมันก็ครั้งแรกไม่มีใครที่มันจะโอเคขนาดนั้นหรอก
ก็จริงครับ
ก็ลองมาเรื่อยๆจนมันเริ่มดีขึ้นดีขึ้นนะ
อืมอืมอืม
คนก็บอกว่าเออมันก็ดีขึ้นนะดีขึ้นแต่ก็โอเคแหละมันก็ยังไม่ได้ perfect อะไรส่วนเรื่อง
อืม
reaction ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้ผมสนุกไปกับมันถ้าผมไม่หนุกผมทำไม่ได้ฮะมัน
ก็เป็น
fake ยากครับเรื่องแบบนี้
จริงจริง
มันอินนะครับมันหงุดหงิดบางทีแบบอยากแบบเอาเป็นว่าเวลาเราอินไปอะไรกับมันอะ
อืม
อาการพวกนี้มันเกิดขึ้นมาเองฮะนะแล้วเราก็แค่ทำให้คนดูเห็นเฉยๆว่าเราคิดอย่างนี้อยู่นะตอนเราดู
มันอัตโนมัติแหละ อืมอืมถือว่าเป็นเรื่องดีนะผมว่าคือนักพากย์ต้องบอกว่าในยุคใหม่เนี่ยมันถูกปรับมาเยอะหมายถึงเด็กรุ่นใหม่นะ
ฮะ
นักพากย์มันถูกปรับจูนมาอันนี้คืออาชีพนักพากย์นะแยกก่อนว่า streamer watch party อันนี้เป็นฝั่งเราแต่ว่านักพากย์พวกแบบจริงจังเลยมีข้อมูลนู่นนั่นนี่แบบแน่นเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบถูกพัฒนามาเยอะแล้วมันก็แบบข้อมูลเป๊ะพากย์เป็น pattern นี้มีระบบระเบียบอย่างเงี้ยอันนี้คือนักพากย์หน้าใหม่ที่เกิดขึ้นซึ่งเราทำไม่ได้เราทำไม่ได้ผมก็ทำไม่ได้เพราะว่าเรายังเป็นกึ่ง
อืม
community อยู่เราเป็นสตรีมเมอร์เราอยากสนุกไปกับคนดูเรา
ครับผม
react คนดูแต่นักพากย์คือเขาจะไม่อ่านคอมเมนต์ไม่อะไรเขาก็จะแบบพากย์ไปเลยตามงานของเขาตามสายงานของเขาดีไม่ดีเดี๋ยวเขามาดูทีหลังแล้วค่อยปรับปรุงอีกทีนึงอะไรเงี้ยแต่ของเราคือปรับตามคนดูเรามีทะเลาะกับคนดูเรามีดีใจไปกับคนดูมันมีเรื่องแบบนี้อยู่นี่อันนี้ก็คือต้องแยกกัน
อ๋อใช่ใช่ใช่ โอ้โหใช่ ครับผม
แต่ถามว่าหลังๆมาทำไมพวกเราไม่ official เลยเราไม่ใช่ official เราต้องบอกตรงเราคือเป็นเหมือนเพื่อนนั่งดูบอลด้วยกันมากกว่าดูเกมด้วยกว่า
ถูกต้องครับถูกใช่เลย
ดีไม่ดียังไงก็ให้ปรับกันได้แต่ว่าการลายเส้นของคนน่ะสไตล์การพากย์ของแต่ละคนน่ะมันค่อนข้างที่จะเปลี่ยนกันยากอันนี้ก็ต้องดูกันแล้วก็แต่จริงๆเราไม่ได้ปิดลับเราก็คือแบบแนะนำกันได้
อ่าฮะ โอ้ยแต่วันนี้มาแบบ Official พี่แบงค์ก็ทำได้ดีมากๆเลยนะฮะ
มันเป็นงานเก่ามากกว่าผมว่าแต่ผมก็ค่อนข้างห่างหายไปจากตรงนี้แล้วก็จะมีวนไปเกมอื่นบ้างอะไรบ้างเนี่ยแต่เกมอื่นมันก็ยากเหมือนกันมันยากในแบบที่จะทำให้เหมือนกับคนที่เคยดูเคยสัมผัสกับคนก่อนหน้ามาก่อนอะไรเงี้ย
อ่า อ่าครับใช่ อืมจริงเลยฮะจริง
อย่างเช่นเกมอื่นมันก็เขาทำไว้ดีอยู่แล้วเราจะทำให้ดีเท่าเขามันก็ไม่ได้เราทำเป็นตัวเรามันก็แปลกอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่ได้ทิ้งตัวเองเราก็เป็นตัวเราแต่ว่าปรับลงตรงกลางให้มันน่าฟังให้มันดีมากกว่าอะไรเงี้ยประมาณนี้ก็มันก็ขยายไปอย่างอื่น
ใช่ครับ อ่าฮะ
ประมาณนั้นแล้วก็อยากจะถามว่าแบบจากภาคเสร็จจากตรงนี้ไปเนี่ยเราก็มีอยากจะทำอะไรอย่างอื่นไหมทำคลิปสอนทำคลิปอะไรไหม
โอ้ไอเรื่องทำคลิปนี่ไม่ได้อยากทำเท่าไหร่ฮะเพราะว่าเรียกว่าไงเดียขี้เกียจมาเตรียมตัวเตรียมการแล้วก็หลายๆอย่างเอาเป็นว่าแบบยังเรียกว่าทำแล้วมันไม่มีความสุขแล้วกันมานั่งทำคลิปมัน
อ๋อ อืม อ่า อยากได้แบบไลฟ์สดดีกว่าอยากคุยกับคนดูมากกว่า
น่าจะไม่ใช่แนวนั้น ใช่ ครับคือ
ให้คอนเทนต์มันเกิดขึ้นระหว่างทางดีกว่า
แล้วหยิบตรงนั้นไปตัดอีกทีหนึ่งอะได้แต่ถ้าเกิดมานั่งเซตนั่งทำอะรู้สึกเหมือนไม่ใช่ตัวเองเท่าไหร่อะ
อ๋อ อืมอืม
เอออันนี้แบบว่าแต่ก็เพิ่มถ้าเกิดวันหนึ่งมันต้องทำก็อาจจะทำก็ได้ฮะ
อืมอืม
แต่ในส่วนของทางจะไปทำอะไรต่อถ้าไม่พากใช่ไหมฮะโอ้
กลับไปเป็นโค้ชไหม
โอ้โหคิดหนักเลยฮะเพราะว่าถ้าไปเป็นโค้ชถ้าไม่ได้ทีมไม่ได้
อืม
offer ดีๆมันก็แทบจะเป็นไปได้ยากมากๆเสียเวลา
อืมอืม กลัวเสียเวลาแหละเพราะตอนนี้ก็ไอตัวรายได้จาก stream ก็โอเคแล้วเริ่มโอเค
เริ่มโอเคขึ้นเยอะเลยฮะใช่มัน cover ค่าใช้จ่ายภาระที่บ้านได้ฮะ
ลักษณะคนดูกับกลุ่มคนดูเป็นแนวไหนอายุช่วงอายุอ่ะ
ของผมน่าจะ25 up เลยนะ
นี่ครับเป็นทำงานไปแล้ว
ส่วนใหญ่เพราะว่าเราคัดกรองด้วยครับเพราะว่า
อืม
ใครที่มาแบบเกรียนๆใครที่มาด่าใครที่มาแบบแขวะใครที่มาแบบ
มัวๆหน่อยอืม
เขาเรียกว่าไงอะไม่ให้เกียรติคนอื่นอะ
อืมอืม
ก็จะแบนอะไรอย่างเงี้ยครับจะแบนหรือไม่ก็ตักเตือน
เพราะว่ากลุ่มคน จะเป็นผู้ใหญ่
ส่วนใหญ่เลย
ถ้าเป็นเด็กมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ให้เล่นได้แหละแต่ถ้าเลยขอบเขตไปเราก็ต้องตักเตือนหรือจนแบนไปอย่างเงี้ย
ใช่ ต้องเป็นเด็กที่มีวุฒิภาวะพอสมควรนะ
อืมอืม
ที่อยู่ในช่องนะครับก็จะแบบ
มันก็คนละเจนแหละผมว่า
ใช่พออ่านแชทแล้วเราไม่เครียดไปกับคือผมอย่างที่ผมบอกพี่แบงค์ไปว่า
ครับ
ผมอินกับเกมผมมี inner ผมมีความสุขที่ทำอยู่อะ
ครับครับ
แต่ถ้าผมต้องมานั่งอ่านแชทอะไรที่มันแบบ
เนกาทีฟอืม
บั่นทอนตัวเองแบบว่ามาด่าเราโง่มาด่าเราควายแล้วเราต้องเฮฮาไปกับมันผมไม่โอเคไง
อ่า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 เข้าใจ
คือด่ามา มึงอะดิโง่อ้าวสวนเลย
อืมอืม
อ่ะแล้วแบบเหมือนวัดเลยอ่ะอ้าว
ครับ
โง่ไง
อ่าก็
มึงปะวะที่โง่
ก็เชิงไปเลยว่าข้อเท็จจริงก็วัดกันแต่นี้เป็นการทะเลาะที่ดีนะผมว่าก็หาจุดตรงกลางแล้วก็สมมติว่าดับมอฟฟิงมาโง่หรือไม่โง่อันนี้ก็มีคำตอบให้กันก็
แล้วก็ซัดเลย มันก็เตะมันออกใช่
discuss กันได้พวกเนี้ย
ใช่มันไม่มีมันแทบจะไม่ค่อยมีอะไรผิดอะไรถูกฮะการวิเคราะห์อะ
ครับครับ
มันสามารถเขาเรียกว่าไงอะถกเถียงกันได้
อืมอืม
แต่ถ้าเกิดพิมพ์มาดีๆอะมันก็โอเคไง
อืมแต่ถ้ามาเถียงเอาชนะเอา
เออ
win เลยมันแปลกๆเออ
เรารู้เลยใช่เราก็ไม่เอาด้วยไม่เอาไม่คุยฮะ
เออคือคุยเรื่องหนึ่งไปเรื่องสามเรื่องสี่แล้วเราเริ่มไม่อยากคุยแล้ว
ใช่
มันก็เสียบรรยากาศในการ stream แหละในห้องแหละ
ครับผม แล้วพอเราลมเสียคนอื่นอีกที่เหลือก็อารมณ์เสียตามฮะเพราะว่าเราไม่มีความสุขคนก็มีความสุขฮะ
เออเออเสีย ใช่แล้วก็ต้องคุมตรงนั้นก็ตัดทิ้งไป
ใช่ครับตัดปัญหาไปเลย
อืม อืมเป็นก็เป็นวิธีการดูแลช่องนะให้กลุ่มคนมันอยู่เนี่ย
บางช่องก็ปล่อยบางช่องก็ดูแลเข้มกว่านี้อีก
จริงๆผมก็ไม่อยากปล่อยเหมือนกันผมก็มีวิธีดูของผมคือผมน่ะอายุเยอะแล้วแล้วก็กลุ่มคนดูก็เหมือนผู้ใหญ่เหมือนกันแต่ถามว่าจะเอาอยากได้กลุ่มเด็กไหมมันก็ดีอะเด็กก็โตมาเป็นผู้ใหญ่มันก็จะได้เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ไปต่อแต่ว่าระหว่างทางที่เราโตด้วยกันมากับกลุ่มคนดูอะคือเด็กผมก็เคยเป็นแบบรุ่นเล็กมาก่อนไงพอเด็กอะมันโตเป็นผู้ใหญ่มันก็ยังอยู่กับเราอยู่
ครับผม
บางทีมันก็มีคนเข้ามาใหม่บางทีมันก็หายไปไอ้คนเป็นผู้ใหญ่มันก็มีงานมีการทำไงมันก็ไม่ได้นั่งดูตลอดเวลาอยู่แล้ว เราก็แบบรู้สึกดีใจด้วยคนที่แบบไปดีมีงานมีการทำอย่างเงี้ยแต่ถามว่าถ้าจะเอาเด็กเลยแล้วก็ให้เด็กมาอะไรไม่ได้ดูถูกเด็กนะแต่ว่าเด็กก็มียังมีดูบ้างแต่ว่าถ้าเอาแบบเกรียนๆด่าแบบไม่มีเรื่องมีราวไม่
ผู้ใหญ่เกณฑ์ก็มี
อบรมกันไม่คุยกันเงี้ยมันก็จะคุณ community ลำบากแล้วมันก็จะแบบอ่านแล้วแปลกนะเราก็เลยแบบไม่ค่อยสนใจเรื่องคนดูละเราก็สนใจเรื่องแค่แบบว่าเราสนุกกับช่องแชทน่ะมันดีแค่ไหน
คือผมทำไงก็ได้ให้ผมรู้สึกว่าผมอยาก
เออ
stream อยากตื่นมา
อืม
stream อ่ะไม่อยากปิด
อืม
stream อ่ะ
จริงจริง
เพราะงั้นก็เลยต้องดูแลตรงนี้ฮะ
อืม
มันเป็นสังคมของเราไงฮะ
ครับเพราะแต่ก่อนพี่ก็ไม่ค่อยอ่านแชทเหมือนกันพี่ก็อ่านอยู่แต่ว่าไม่ค่อยดี
อ่านไม่ทันว่าพี่แบบไหลเยอะเกิน
ไม่ค่อยดี react มันก็
<laughs> ผมอ่านทันไงคนยังน้อยอยู่
ไม่ขนาดนั้นของผมมันคนมันพิมพ์น้อยอ่ะของผมมันคนดูเยอะมันผู้ใหญ่มันเยอะแต่
อืม เปิดจอใหญ่นอนดูอยู่บ้านนะครับนอนโซฟาดู
<laughs> จริง
<laughs>
แล้วก็เหมือนประมาณว่าผมอ่ะมันเหมือน มีเรื่องหนึ่งมัน down มั้งตอนอยู่ Facebook เนี่ยมันมีปัญหาเรื่อง reach เรื่องอะไรมันลดผมก็เลยตัดสินใจว่าไม่ดูยอดคนดูเลยยกเว้นว่าคนดูในช่อง
อืม
report
ก็เลยติดมา
ก็ปิดก็เปิดเลยแชทแต่ว่าคนดู ไม่ดูเลยว่ามีกี่คนจะ100คนจะพันคนจะ10คนก็ไม่สนใจก็นั่งอ่านแชทอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบชิวๆผมว่ามันก็
ครับผม
มันรู้สึกว่าผมจะปิดยอดคนดูมาประมาณ3-4 ปีแล้วมั้ง
อืมดูแล้วบางทีมันก็บั่นทอนมันน้อยลงกว่าที่ตอนเคยอยู่ตรงนี้มาได้เยอะกว่านี้เยอะหลายสัตว์
เออ เออ ใช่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 แต่ก่อนมันซีเรียสแต่ก่อนมันซีเรียสแต่พอทำอย่างเงี้ยมันชินละ จะเปิดมาคน100คนหรือว่าพันคนหรือว่าคนบอกว่าตอนนี้คนดูเท่าไหร่ก็เราก็ไม่ซีเรียสเพราะว่าเรารู้สึกว่าช่องแชทที่คุยกับเราแล้วก็คน ซ้ำๆนาย A นาย B นาย C เนี่ยเราคุ้นหน้าคุ้นตาเราทักทายเขามันรู้สึกดีกว่ามันเหมือนเพื่อนมานั่งคุยกันอ่ะ
ครับผม
มันก็มันแล้วแต่นะอันนี้คือแล้วแต่การวิธีการ
แล้วแต่ครับแล้วแต่ ใช่
ทำงานของช่องบางคนอาจจะได้อยาก grow ช่องที่แบบคนเป็นหมื่นเป็นแสน ต้องอยากได้คนเยอะเนี้ยก็ทำอีกวิธีนึงกันแต่ผมรู้สึกว่าอยู่ตรงนี้มันสนุกละมันอยู่ในกราฟที่แบบไม่ได้แบบแทงมากแต่ว่ามันอยู่ในขอบเขตที่โตแบบคนดูได้อะไรเงี้ยแก่ไปด้วยกันได้
ครับผม ดีเลยฮะได้เรียนรู้บ้าง
สบายๆไม่ละนี้แล้วแต่นะว่าใครจะทำอะไรยังไงครับสุดท้ายแล้วก็เป็นไงบ้างตอนนี้ก็คือก็ยังสนุกกับการพากย์ไปเรื่อยๆถูกไหม
ใช่ฮะก็
จนถึง TI
พอเราสนุกแล้วมันรายได้มันโอเคด้วยมันก็
มันเลี้ยงดูได้เลี้ยงดูตัวเองได้
ไม่ใช่เอา passion ทำงานเนี้ยก็เราก็ต้องเอาเงินมาที่จะแบบมาหล่อเลี้ยงตรงนี้ด้วยฮะ
อืม ครับ
ใจมาแต่เงินไม่มาก็ไม่ได้ก็ต้องสองอย่างไปด้วยกันฮะ
อืม ครับผม
ก็ยัง happy อยู่ฮะทำต่อได้ยาวๆเลยเอาจริงๆกว่าจนกว่าที่จะแบบมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาไม่ว่ากัน
ตอนนี้ เลี้ยงดูแมวกี่ตัวแล้ว
ตอนนี้ก็จาก6เหลือ5ไอเอาตัวสุดท้องเอาให้พี่ชายไป
อ๋อ
ใช่เหงา
ห้าตัวตอนนี้
เหลือ 5เดี๋ยวอาจจะมีแผนเพิ่มฮะ
<laughs> งอกไปเรื่อยๆแล้วเมื่อไหร่แต่งงานนะ
ใช่ฮะ อุ้ยยัง
ยังไม่ได้คิด
ภาระเยอะนะภาระเยอะแล้วก็รายจ่ายต่อเดือนสูงมากแล้วตอนนี้ถ้า
อ๋อ
จะมีลูกมันก็ต้องแบบแน่นเลยอ่ะ
ต้องคิดนิดนึง
โหคิดเยอะครับก็เลยยังไม่ได้คิดเรื่องนี้เท่าไหร่ฮะ
อ๋อครับยังก็ยังแบบขอเก็บเงินก่อน
ใช่ครับต้องเก็บเงินก่อนเก็บเงินก่อน
นะเล่าถึงลายสักหน่อยลายสักล่าสุดนี้หมายถึงอะไรครับตัวไว้กล้อง้
ก็เลย โอ เนี่ยฮะ
อืม
ขนนกอ่ะขนนกก็จากที่ดูมาก็จะได้ในเรื่องของสติปัญญานะฮะ
ไอ้นี่สายมูด้วยเหรอมูนิดนึง
กันนิดนึงคือผมชอบสักหนึ่งเลย
แล้วมีความหมายหน่อย อืม
แล้วก็ถ้ามีความหมายด้วยก็ดี
อืม
อันนี้ก็จะได้ในเรื่องของการแบบว่า เฉลียวฉลาดสติปัญญาแล้วก็อาจจะเป็นแบบว่า
อืม
เขาเรียกว่าไงอะโชคดีด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืมเออก็แปลกดี
เรา search เอาเลยฮะเจอแต่ก็กลัวเบื่อ
อยากสักเหมือนกัน แป้งเป็นคนขี้เบื่อเคยบอกทุกคนแล้วอยากสักมากคือเวลาเล่นเกมอ่ะผมลายสักเต็มตัวเลยแล้วก็เปลี่ยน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 แล้วก็แบบเจาะหูเนี่ยผมอยากเจาะแต่
<laughs>
ก็เบื่อ
ไม่ได้เจาะครับ ผมว่าก็เบื่อก็ไม่ไหนมันก็ไม่ต้องใส่ฮะ
มันก็
เป็นรูไปแล้ว
มันไปรู้ไปแล้วไงมันก็แบบไม่ได้
อ๋อ
มันก็ยากอีกอะไรเงี้ยแบบประมาณว่าอ่ะสักลายนี้ปุ๊บ ส่องกระจกดู
เออ
เบื่อใช่เบื่อจริง
<laughs> แย่เลยถ้างั้นอย่าทำเลยครับ
ใช่ใช่ก็เลยแบบดีกว่าเต็มที่อ่ะโอเคแบบเวอร์นิดนึงก็ tattoo แล้วกัน
อ่าครับ
เออแก้เบื่อไปเท่ๆหน่อย tattoo แต่ tattoo มัน ไปดูรีวิวมาเวลามันลอกนี่โหแย่แย่จัดเลยนะ
อ๋อครับผม
มันเป็นขุยๆอ่ะ นึกออกปะเออ ประมาณนั้นก็คร่าวๆเนาะก็เป็นกำลังใจให้กันแล้วกัน
ครับผมพี่ขอบคุณนะฮะพี่
สตรีมเมอร์ครับผมก็ฝากติดตาม Lakelz ด้วยเจ้านี้เขาวิเคราะห์แล้วก็เรื่อง draft เรื่องอะไรไป้คุยกับเขาได้ขอความรู้ได้แหละนะครับตัวนี้
โอ ได้เลย
นะฮะแล้วก็อยากฝากอะไรไหมตามที่ช่องติดตามที่ไหนบ้างตอนนี้
ก
stream ที่ไหนบ้าง
็ stream หลักที่ Twitch ฮะก็เป็นช่อง
อืม
Lakelz Dota ฮะใช่ปะวะใช่มั้งเออ <laughs> แล้วก็
ลาเคล ลาเคล Dota
ในส่วนของ YouTube ก็ทำอยู่ครับแต่ก็ เหมือนเป็นช่อง stream รองก็อ่านแชทแหละครับแต่คนเข้ามาน้อยฮะ
อืม ใน Twitch เยอะกว่า
Twitch ก็สมมติถ้า Twitch 1,000คนใน YouTube ก็ประมาณไม่ถึง100อย่างเงี้ยครับ
อืม
มันก็จะแบบห่างกันแบบเป็น 10 เท่าเลย
แต่ มันเป็นสังคมแหละผมว่าเพราะว่า Twitch ก็จะแชทกันสนุกสนุก
ครับผม
มันรู้สึกว่าไม่มีตัวตนเยอะกว่าแต่ YouTube ก็เหมือนกันนะแต่ YouTube มันก็แล้วแต่ว่าคนสะดวกดูแบบไหน
อืม
YouTube มันได้เรื่องแบบดูในหลายแพลตฟอร์มมั้ง
ครับผม
แต่ว่า Twitch มันก็ cast ขึ้นจอได้เหมือนกันอะไรเงี้ยหนักสุดน่าจะ Facebook ที่ผมไปอยู่มา
<laughs>
แต่ได้ข่าวคุณมี offer เข้ามาในอีกแพลตฟอร์มแบบหนึ่งแต่ว่าคิดยังไง
คุณก็มีอ่ะเด็
ผมมีผมบอกผมปฏิเสธไปแล้วผมยังอยากอยู่บ้านเก่าบ้านแดงอยู่
ผมลังเลนะเพราะว่าส่วนตัวคือ offer ที่ได้มาก็โอเคเลยแหละแต
อืม อืม่
เรายังไม่โตขนาดนั้นนะฮะกลัวว่าไปแล้วฐานที่ทำมามันจะกระจายออก
อืมอืมอืม เละเลย อืม
ครับก็เลยแบบอย่างน้อยขอดูไปถึง TI ก่อน
ลองถามคนดูเรื่อง
ถามแล้วไม่มีใครอยากให้ย้ายนะฮะ
มันไม่มีใครอยากย้าย
ใช่ทุกคนก็แล้วแต่พี่เบสแล้วแต่พี่เบส
ต่อต่อต่อให้มันมีคำว่าแล้วแต่ไอ้คำว่าแล้วแต่เนี่ยเขาไม่อยากให้ย้าย
ไม่ตาม อืม
เขาไม่ตามเขาไปเขาไม่ถูกใจเขาอันนี้ไม่ได้บอกว่าแพลตฟอร์มที่จะไปไม่ดีนะ
อ่า ครับผม
แต่ว่ามันจะมีเรื่องนี้อยู่เพราะว่าผมได้รับประสบการณ์ตอนไป Twitch ตอนไป Facebook มา
ต้องปรึกษาหลายอย่างต้องคิดหลายอย่างฮะ
มันต้องดูหลายอย่างมันต้องคิดเยอะครับแต่ถามว่าไปแล้วมันให้เยอะมันได้ความมั่นคงอ่ะโอเค ก็ต้องรอดูเข้าไปคนที่ย้ายไปก็เราก็ต้องยินดีกับเขาด้วย
ต้องบอกว่าตอนนี้ยังอยู่ได้อยู่ด้วยฮะตอนนี้แบบรายได้มันยังโอเคอยู่แล้วถ้าเกิดว่าจบ
อืม อืม
ดียะจบทีไอนี้แล้ว
ครับ
มันเป็นโอกาสที่แบบเอ้ยย้ายตอนนี้ได้ไหมอ่ะก็ว่ากันไปอีกที
เฟสสองเฟสสามอะไรเงี้ย ถ้าเขามั่นคงแล้วเขามี base user ที่ดีแล้วเราก็ไม่ปิดรับโอกาสหรอกเนี่ย
ผมเพิ่งมาทำจริงจังๆได้เข้าเดือนที่4ที่5เองฮะ
อืมอืม
ถ้าไม่นับไอ้ช่วง3-4เดือนแรกที่ปูทางนะก็
อืม
ถ้าทำไปสักปีหนึ่งแล้วมันมั่นคง
แต่ timing เหมือนผมเลย timing เหมือนผมตอน YouTube ก็คือทำได้ไป 3-4 เดือนแล้วผมก็โดน offer จาก Twitch ไปอยู่
อืม
Twitch แต่ Twitch ตอนนั้นมันอยู่ในจุดฐานที่มันแข็งแล้ว
ก็ปูใหม่ ครับผม
มันก็เลยย้ายได้แล้วตอนนั้น YouTube มันไม่ได้อะไรไงมันไม่ได้อะไรจริงๆมันยังไม่มี Super Thanks มันยังไม่มี
อืม
member อะไรเลยที่จะมาเลี้ยงแต่ว่า Twitch มันมีมันก็ยังดีไง มันอยู่เหมือนแบบพนักงานเงินเดือนระดับแบบ senior มันยังอยู่ได้
อ่าฮะ
Twitch ตอนนั้น มันก็เป็นโอกาสที่ดีแล้วมันก็มี offer ต่างๆด้วยแต่ผมคิดว่าถ้าแพลตฟอร์มใหม่มันดีจริงๆอ่ะเราก็ไปรุ่น2รุ่น3ก็ได้นี่ปัญหาอะไร
ย้ายตามไปได้ฮะ
ย้ายตามไม่ได้คนดูเขาเข้าใจแหละแต่ว่าตอนนี้เรายังอยากอยู่ที่เดิมอยู่มันยังสนุกกับตรงที่ทำอยู่
ครับผม
อันนี้นะครับก็ติดตาม Lakelz ด้วยละกันนะครับ YouTube กับ Twitch แล้วก็แฟนเพจด้วย
ครับ
Lakelz Dota นะครับจริงๆคุณควรจะเอาชื่อ Dota ออกจากท้าย
เดี๋ยวเปลี่ยนเกม
มันไม่ได้เปลี่ยนเกมมัน
นะฮะ
unique กว่า
โอ้
เวลาขายงานลูกค้า ลูกค้าจะมาซื้องานคุณแบบรีวิวเกมอะไรใหม่ๆค่าย MOBA มันมีคำว่า Dota พ่วงอยู่
แย่เลยนะ
มันจะซื้อยาก
เอ้า
อันนี้แนะนำไม่เฉยแต่ไม่แต่
เอ้ย <laughs> เราทันไหมอะ ไม่ทันแล้วดิพี่ทันไหม
มัน edit ได้นะ user
edit ได้ฮะ
รู้สึก Twitch มัน edit ได้
โอ
ลอ้งดูแล้วกันลองดู
น่าสนใจนะจริงจริงจริงครับจริงครับเราออินเกินไปฮะ
ได้อันนี้บอก ไม่เป็นไรแต่ก่อนผมก็ Cyberclasher Dota เหมือนกัน มันก็เปลี่ยนได้แหละอย่างเนี้ยแต่ว่าลายเซ็นเรา Dota อยู่เหมือนเดิม
ครับผม
โอเค ก็คุยกันคร่าวๆชิวๆนะครับ ตอนนี้อยากให้ไปนั่งคุยกับใครก็ติดตามกันเข้ามาได้ ผมก็ฝากติดตามน้องชายด้วย Lakelz นะครับผมที่
ครับผมคุณพี่ชายด้วยฮะ
นะครับผม Twitch แล้ว YouTube แล้วก็แฟนเพจนะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขอลาไปก่อน ไว้เจอกันครับในคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ